สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับครูเปิ้ลหรือใครอยากจะเรียกสั้นๆว่าครูลูกแอปเปิลสีแดงก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาพบกันในรายวิชาฟิสิกส์เล่มที่สี่กันในบทที่สิบสองเรื่องของเสียงค่ะนักเรียนตื่นเต้นที่จะเรียนรู้กันในเรื่องของเสียงกันแล้วหรือยังคะตามกันไปเลยค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องของเสียงนั้นมีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันค่ะข้อที่หนึ่งนักเรียนจะสามารถอธิบายการเกิดเสียงและการเคลื่อนที่ของเสียงได้ข้อที่สองนักเรียนจะสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างคลื่นการกระจัดของอนุภาคกับคลื่นความดันขณะคลื่นเสียงเคลื่อนที่ผ่านได้และข้อที่สามนักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วของเสียงในอากาศกับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสและคำนวณปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ค่ะและสำหรับข้อสุดท้ายนะคะในข้อที่สี่นักเรียนจะสามารถสังเกตและอธิบายการสะท้อนการหักเหการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดของเสียงได้ค่ะและสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของหัวข้อย่อยที่ สิบสองจุดหนึ่ง ในเรื่องของอัตราเร็วของเสียงกันค่ะตามกันไปดูเลยค่ะวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของอะไรบ้างและนักเรียนจะได้รับความรู้อะไรไปบ้างนะคะก็คือนักเรียนจะได้รู้ว่าเสียงเกิดจากอะไรและนักเรียนจะสามารถคำนวณอัตราเร็วของเสียงได้จากสูตรใดบ้างและนักเรียนก็จะสามารถรู้ในเรื่องของปัจจัยอะไรที่มีผลต่ออัตราเร็วของเสียงนั่นเองค่ะเรามาดูกันค่ะว่าเสียงเกิดจากอะไรนักเรียนคิดว่าเสียงเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาทำตามไปพร้อมๆกันนะคะให้นักเรียนนำมือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้มาแตะไว้บริเวณลำคอของนักเรียนแล้วพูดไปพร้อมๆกันนะคะ L O V E สังเกตไหมคะว่าบริเวณลำคอมีอะไรสั่นติ๊กตักติ๊กตักใช่แล้วค่ะก็คือลูกกระเดือกของเรานั่นเองมีการสั่นสะเทือนอยู่บริเวณในลำคอทำให้เราได้ยินเสียงหรือเสียงออกมาจากปากเรานั่นเอง ครูจะสรุปให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุทำให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนรู้แล้วว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ทีนี้ครูมีรูปมาอธิบายว่าทำไมวัตถุสั่นแล้วจึงทำให้เกิดเสียง ตามรูปคือเมื่อเราตีระฆังจะส่งผลให้อนุภาคของอากาศเกิดการอัดตัวและขยายตัว แล้วเกิดการถ่ายทอดพลังงานไปได้ โดยที่อนุภาคของอากาศไม่ได้เคลื่อนที่ไปกับพลังงานนั้น แต่จะสั่นอยู่กับที่ เมื่อเราสังเกตทิศทางของพลังงานและทิศทางของอนุภาคจะสังเกตเห็นว่าเป็นอย่างไรคะ ขนานกันใช่หรือไม่ ใช่แล้ว เมื่อทิศทางของพลังงานและทิศทางของอนุภาคขนานกัน เราจะสรุปได้ว่าคลื่นนั้นเป็นคลื่นตามยาว และการเดินทางของเสียงนั้นก็จะต้องอาศัยตัวกลางเสมอ เช่นในกรณีนี้ เสียงอาศัยตัวกลางคืออากาศนั่นเอง เมื่อคลื่นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เราจะสามารถสรุปได้ว่าเสียงเป็นคลื่นกลนั่นเองค่ะ และสำหรับสูตรในการหาอัตราเร็วเสียงนั้น เราจะสามารถหาได้ทั้งหมดด้วยกัน สอง สูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งคือ v เท่ากับ s ส่วน t ส่วนสูตรที่สองคือ v เท่ากับ f lambda เมื่อ v คืออัตราเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที s เป็นระยะทางที่เสียงใช้ในการเคลื่อนที่มีหน่วยเป็นเมตร และ t คือเวลามีหน่วยเป็นวินาที ส่วน f คือความถี่ของเสียงมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ และสุดท้าย แลมดา คือความยาวของคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร ในหัวข้อถัดไปสำหรับวันนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้ว ก็คือปัจจัยที่มีผลต่ออัตราเร็ว ซึ่งมีทั้งหมด สอง ปัจจัยด้วยกัน เรามาดูปัจจัยที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งคือ ความหนาแน่นของตัวกลาง เขาบอกว่าอัตราเร็วในตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะมีค่ามากกว่าในตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า เช่น ดังตารางที่เขาแสดงอัตราเร็วของเสียงในอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตัวกลางที่เป็นอากาศที่มีความหนาแน่นน้อย จะมีอัตราเร็วอยู่ที่ สามร้ ร้อยสี่สิบหก เมตรต่อวินาที ตัวกลางที่เป็นน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศขึ้นมา มีอัตราเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เมตรต่อวินาที ลำดับถัดไปน้ำทะเล มีอัตราเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และตัวกลางสุดท้ายที่นำมายกตัวอย่างก็คือเหล็ก มีอัตราเร็วอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เมตรต่อวินาที จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อความหนาแน่นของตัวกลางเพิ่มมากขึ้น อัตราเร็วของเสียง ก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน และสำหรับปัจจัยที่สองคืออุณหภูมินั่นเองค่ะ โดยที่อัตราเร็วของเสียงจะแปรผันตรงกับรากที่สองของอุณหภูมิเคลวิน เพราะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น จะทำให้โมเลกุลมีพลังงานจลน์มากขึ้น การอัดตัวและขยายตัวจะเร็ว ทำให้เสียงเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จะเขียนเป็นสมการได้ว่า V แปรผันตรงกับรากที่สองของ T และสำหรับในอากาศนักเรียนสามารถหาอัตราเร็วของเสียงที่อุณหภูมิต่างๆได้จากสมการคือ V เท่ากับ วี ศูนย์ บวก ศูนย์จุดหก T โดยที่ วี ศูนย์ คืออัตราเร็วของเสียงที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส มีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด เมตรต่อวินาที เมื่อเรานำค่าไปแทนในสมการ จะได้สมการที่สอง หรือสูตรที่สอง คือ V เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก T โดยที่ T คืออุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส สำหรับคลิปนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะคะนักเรียนในหัวข้อของอัตราเร็วเสียง ครูขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการดูคลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ครูลูกแอปเปิลสีแดงขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ